เออ ผมมีสวิงปัวเอาเนาะใช่กลัว
หาเด้อ
นี่มันจะไปหรอก อุ้ยยังไว้
เนี่ยต้นนี้แหละมันกลับไปก็มาอยู่ตัวเดียว
อืมอืม
หาปลาครับผม ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบครับ
ใช่หรือเปล่า
เนี่ยเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เอาเลยจ้ะ เอาละระวังเด้อมองวางหันกระลุก ระวังหัวมัน อืม นี่มันก็ถึงเนาะเอาเนาะ วบ
โอ้ยครับเพชร
ไปเลย เดี๋ยวเข้าไปเลย
ออกมาเลย ไป เฮ้ยคือแต่ แต่ยังไม่ทันเห็นอยู่เลย
คุณออยครับ
นี่หลายเจ้ เราจะขาลงมาบ่นั่งอยู่เลย มีกาดหัวมัน
เบิดแห้งแล้ว พวกไปหันละอัด
ที่ละรู้ลุมมัน
เห็นอยู่บ่ต่อ
อุ้ยลุมเนี่ยคือเลิก
ไปดูมันกำลังไป
นี่ลุมกระดูกลุมลุมปะเขาไง อ๋ออย่าไปว่าลุมกระดูกว่าลุมไปมันจะบอกคอกันแตก
ค่อยๆได้จ้อยหุ่นเต็มอยู่ตั้งเดียว
พูดไปเลยจอย
เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เรียบร้อย เหยียบเหยียบข้ามไฟ
จัดเลย
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ เฮ้ยโอ้โห
ไปแก
แตกสาม
ไปเที่ยว
โอ้ พัง บ่เจ็ดเอาอยู่บ่วะ เนี่ยคือมันไม่เหลือ ไปเร็วไป
อุ้ยดูมือนี่เห็นไหมวะ
มันก็เฮ็ดอย่างเดียว
อุ้ย
หมุนใส่
สวดเลย
หมุนใส่คู่ลง
อืม
ใส่คู่
อยู่นี่สิว่างหาสิบไปจ้ะ ลุง
เออ
เรียนวิชา ไม่
จับเนี่ยเออไปดูดูอันนั้น
ยังของคาถาอมพยิกพยิกอยู่
โอ้ทำไมว่าหายเปล่าปวด เออหยาด
คาถาเนี่ยบอก
อืม
ว่ามันมีของดีอยู่เนี่ย
เยอะหยาด
โอ้ไม่ปวดเลย
คือลูกวิชาใช่ โอ้เอาดีเนี่ยทุก ของเฮ็ดใส่แตะคนนี่เต็มหนาเลย
รุ่มไหน
นั่นแหละตัวหนามึงยางแห้งเลยดิ
ในกาก
อ๋อ
ทำก็ค่อยใหญ่เลย
โอ้โหโอ้กล่องแน่
เฮ็ดแห้งเลยได้ลูกเลย
เดือดอาบขึ้นหลาดเลย
มันบ่เป็นหยังหรอกสิบ่ได้เก็บปลาพอพอ
ตัวนี้ตัวนี้